ผี
ยังไง
แม่นาคนี่กลัวอะไรคะ
น่าจะกลัวผีไม่มัวนะคะ
เพราะว่า
เพราะแม่น่ากลัวว่าจะผัวไม่มีค่ะ
เอ้ยคุณเลิศเลยอ่ะ ไปแล้วคนนี้ไปแล้ว
เธอคนนี้ไม่ตายไม่จริงๆนะคะสำหรับนางเอกสาวโบเมลดา ถึงแม้ว่าบนหน้าจอจะต้องขายสวย แต่ความเป็นจริงแล้วเธอก็เป็นสายฮาตัวแม่ ตอบคำถามแต่ละทีโบ๊ะบะไปเรื่อยไปเปื่อยมากๆ อย่างล่าสุดก็อดชมความหัวไวไม่ได้ เรียกว่ามวยถูกคู่กับคนถาม ฝนธัญพร ครีเอทีฟมือทองเพื่อนรักสุดซี้ของนินิวเพชรด่านแก้ว ไอดอลสายฮาแล้วครั้งนี้เปิดสาวน้อยร้อยคำถาม EP 1 ได้ถูกคู่มาก สาวโบจะตอบคำถามสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะคุณชื่ออะไรนะคะ
วันนี้ชื่อหมีใหญ่ค่ะ
คุณหมีใหญ่มึงเป็นคนชั่วนะคะโอเค ไปเลือกไปสแตนบายคำถามนะคะถามว่าได้ค่ะว่าคือส่วนใหญ่ที่คุณแบบว่าชอบรับบทแบบเป็นผีเยอะใช่ไหมคะเยอะเยอะไหมคะ
ค่ะ อ่ะ ก็พอสมควรเลยค่ะ
แสดงว่าคุณนี่จะต้องเรียนรู้เลยว่าอ๋อ <laughs> แสดงว่าคุณนี่คือจะต้องรู้เลยว่า ผีอะไรกลัวอะไรแล้วต้องแก้ด้วยอะไรถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
<laughs> แป๊บนึงนะคะดิฉันเหมือนมีคนมาบังคับกล้องของดิฉันนะจะงงนิดนึงนะคะ
มุมกล้องมัน
อ๋อมุมกล้องดิฉันเคลียร์นะคะโอเคค่ะคุณคะ
เยี่ยมมาก ค่ะ
แดกคูล่า
แดคูล่า
กลัวอะไรคะ
แล้วต้องกลัวแดดนะคะ
กลัวแดดนะคะ
อ่า
ถือว่ากลัวแดดแล้วมีกลัวอย่างอื่นไหมคะ
แดกคูล่าเหรอคะ
ค่ะ
กลัวไม่มีแดกมั้งคะ
ก็ไม่มีแดกนะคะโอเค่ค่ะ
ใช
ต่อไปคุณเก่งมากค่ะคุณตอบถูกนะคะต่อไปนะคะกะสือกลัวอะไรคะ
ขอบคุณค่ะ กระโปรงมั้งคะ
<laughs> คุณเป็นนางเอก คุณพูดอะไรแบบนี้ได้เลยเหรอคะ
กระโปรงเป็นคำสุภาพ
อ๋อค่ะผมเป็นคำสุภาพนะคะคือกะสือกลัว
ครับ กระโปรงค่ะ
กระโปงเอาเหรอคะ
ใช่ใช่เพราะว่าเปิดมากระสือก็ต้องอ้าตกใจอยู่แล้ว
กระสือกลัวกระโปงก็คือว่าทุกวันนี้ก็คือไม่ต้องมีหนามมีอะไรไปแล้ว
เดี๋ยว ไม่ต้องมีหนามแล้ว
อ๋อเหรอคะเป็นกลัวกระโปงสุดท้ายค่ะผีแม่นาคนี่กลัวอะไรคะ
ใช่ค่ะ ยังไง น่าจะกลัวผีไม่มัวนะคะ
เพราะว่า
เพราะแม่น่ากลัวว่าจะผัวไม่มีค่ะ
เอ้ยคุณเลิศเลยอ่ะ ไปแล้วคนนี้ไปแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะ หาทั้งคนถามแล้วก็คนตอบเลยใช่ไหม ขำไม่ไหวจริงๆกับคู่นี้ ตอบคำถามโบ๊ะบะ ไม่ตายไม่ สมกับเป็นโบเมลดาจริงๆ